สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ หน้า พังนะ จนถึงทุกวันนี้ก็น่าใช้เวลาประมาณ เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วอะก็น่าจะเกือบเกือบปีแล้วนะคะ ก็คือ แต่ก่อนเราขายของใช่ไหมคะ ขายครีมขายอะไรแบบเนี้ย เราก็จะ
เหมือนว่าก่อนจะขายเราก็จะเอาครีมตัวนั้นๆน่ะมาใช้ก่อนเออซึ่งหลักการปกติของเรานะเราขายอะไรก็คือมันจะเริ่มจากเราอยากใช้เราจะซื้อมาใช้แล้วเราก็จะขายอะไรเงี้ยที่ปกติแล้วพื้นพื้นเพเราอะผิวอะ
ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว แต่แพ้ง่ายในที่นี้คือว่าแต่ก่อนตั้งแต่ตอนสมัยมัธยมต้นอะไรเงี้ย คือเราจะไปหาหมอหน้าบ่อย เพราะว่าตรงรอบจมูกเนี่ยมันคือส่วนที่บอบบางที่สุดใช่ปะ แล้วเวลาที่ใช้ครีมอะไรที่มัน บำรุงแล้วมันไม่ชุ่มชื่นพอ คือเราเป็นคนผิวแห้งมาก มันก็จะขึ้น ลอกแล้วมันจะแสบมากอ่ะ ก็เลยทนไม่ไหวก็คือต้องไปหาหมอ แล้วคุณหมอก็บอกแล้วว่าเออแบบเนี้ยมัน
มันคือไม่หายขาด คือถ้าเกิดนอนดึกหรืออะไรเงี้ย หรืออากาศเปลี่ยนมันก็จะเป็นบวกกับรังแคด้วย คือมันเป็นที่ผิวหนังของเราเองใช่ไหม ทีนี้เราก็ใช้อะไรก็ได้นะตอนนั้น แต่แค่ต้องมีครีมยืนพื้นที่แบบมันชุ่มชื่นพออะค่ะ ทีนี้เหมือนกับว่าเราก็ได้ไปลองครีมตัวนึงที่เป็นครีมแบบทางเน็ตอะไรเงี้ยแหละ ก็ลองใช่ไหม สักพักมันก็ขึ้นผื่นแห้ง เออ ผื่นแห้งแบบมันเหมือนผิวหนังมันลอกอะ ไม่ใช่ลอกอะ คือมันเป็นขุยอะแห้งอะ สักพักก็คือเริ่มมีสิว สิวขึ้นตรงข้างแก้มตรงนี้ ซึ่งปกติอะเราเป็นคนที่ไม่มีสิวเลยนะ มีน้อยอะ แต่คือหน้าไม่ได้ใส แต่ไม่ได้มีสิว อืมก็ขึ้น ทีเริ่มขึ้นเยอะจนมันเป็นสิวแบบสิวอักเสบตรงตรงเนี้ยสองข้างเนี้ย เราก็เลยไม่ไหวละ เราก็เลยเลิกใช้ แล้วเราพยายามจะสรรหาครีมต่างๆ เออมาใช้เพื่อให้มันหายอะไรเงี้ย ยิ่งใช้อะไรก็ยิ่งแพ้จะแบบ เราเคยใช้เบอร์กาโมแล้วหน้าเราก็ดีใช่ไหม พอเรากลับมาใช้เบอร์กาโมอย่างเงี้ย ก็คือใช้ไม่ได้ เพราะว่าเหมือนกับว่าในหน้าเรากลายเป็นหน้าเราบาง หน้าเราโดนอะไรนิดนึงเราก็คัน เออ แล้วก็เหมือนกับว่า ใช้อะไรที่เคยใช้ได้ก็แพ้อะ แบบพวกที่เป็น whitening อะไรเงี้ยใช้ไม่ได้เลยนะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเออ ถ้าจะใช้ครีมอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาที่แบบมั่นใจจริงๆ แบบที่เขามีแหล่งที่มาแหล่งผลิตอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่า ไม่งั้นอาจจะเป็นเราจะให้ดูทุกวันนี้คือทารองพื้นไม่ได้แล้วอะและอีกอย่างเราก็ตอนแรกเราหาหมอคือเราทนไม่ไหวไปหาหมอหายก็จริง แต่ก็มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมาว่าพวกครีมลดผื่นอะไรแบบเนี้ยมันจะหมอเขาก็จะมีพวกสเตียรอยด์ใส่ ซึ่งมันก็ไม่ดีกับผิวเราในระยะยาวจริงปะคือมันหายวันนี้แต่หน้ายังอยู่ เราก็เลยหยุดยา และเราก็พยายามที่จะหา
แค่ทาให้ชุ่มชื่นแล้วก็ ไม่แต่งหน้าบางๆ แต่คือ
ตาคิ้วมันก็ต้องแต่งใช่ไหมมันไม่ไหวอะแต่ว่ารองพื้นอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ทา
ดูนะจะให้ดู อันนี้คืออยู่เฉยๆ แสงมันหลอกอะ มันมองไม่เห็น อยู่เฉยๆก็ ก็ขึ้นผื่น เห็นปะ ไม่เห็นหรอกนั่นแหละ
มันมันก็จะเป็นแดงๆอะหน้าเราจะเหมือนคนหน้าแดงๆหน่อยช่วงเนี้ยก็คือพยายามที่จะหยุดนะคะแล้วก็ให้ใช้ครีมที่มั่นใจดีกว่าอย่าง ที่เราขายอยู่ทุกวันเนี้ยก็จะเป็นครีมที่แบบ น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นพวกครีมของ Skin Food อี ใช่ป่ะมันก็แน่นอน
แต่ว่าเขาเป็นโรงงานอย่างนั้นอะมัน
แล้วก็ไม่มีไม่มีสารอันตรายเบอร์กาโมเนี่ยก็มาจากเกาหลีแล้วทุกชิ้นก็
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วก็พวกอ่ามาร์ค อี แอล อี นะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่าไม่มีสารประหลอดหรือว่าสารไฮโดรควินินหรือสารอันตรายต่างๆ เพราะว่าเราใช้เองแล้วคือ ใช้แล้วเนี่ยน่าจะนุ่มเนียน แต่ว่าจะช่วยเรื่องกระจ่างใสเลยไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ผิวหน้าคุณจะสุข
ภาพดีขึ้นแล้วก็ตัวเนี้ยผิวแพ้ง่ายแค่ไหนก็ใช้ได้เรา confirm เพราะว่าเราขายมานานแล้วไม่มีใครแพ้เลยนะน้ำหอมเขาก็ไม่ใส่คือมัน pure แบบ natural มากๆก็อยากให้เออใช้อะไรก็ให้ระวังไม่งั้นนะแบบเราปีนแล้วรอยจุดๆเห็นปะนี่มันแสงเข้านะมันก็เลยเห็นว่ามันไม่เห็นรอยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรอยตรงเนี้ยเยอะเหมือนกันนะก็คือเออเป็นไงก็ไปแล้วบ๊ายบายแล้วก็สำหรับเพื่อนที่ถามเรื่องลอนทำผมนะเนี่ยอันนั้นนะเครื่องสีชมพูใหญ่ๆเนี่ยทำมาแล้วเป็นแบบเนี้ย อืมนะคะก็เป็นแบบฟูๆแต่ว่าเราทำยังไม่ค่อยดีอะจริงๆฝั่งนี้เห็นว่าทำขึ้นรอนสวยแต่ฝั่งนี้เละก็เลยตัดสิบไปก่อนก็ฝึกไปเรื่อยๆนี้ไปแล้วบ๊ายบาย